นี่คือภาพสวนสาธารณะยามเย็น อีกจักหน่อยจะมีคนมาแลนเต็มไปเบิดค่ะ จีด้านู่นพ่อจ๋าอยู่นู่นลูก ไปหาพ่อจ๋านู่น พ่อจ๋าทางนู้นค่ะ เอาพ่อหันหน้ามาทางนี้จ้ะ
ไม่ต้องหันนะมันหันมันให้ทำหันมาทางนี้
เอาให้ได้ เอาให้ได้หนึ่งชั่วโมงนะพ่อ พุงยุบ
ไปทำแล้ว นี่ดีกว่ามากหวาน
ฮะ
นี่ดีกว่ามากได้กำลังกว่า
พ่อจะเล่นเครื่องไหนล่ะ
นี่น่าจะได้กำลัง
เออ
เอามีที่จับไหมนี่ น่าจะดีกว่า โอ้นี่วิ่งเลยนะหวาน
วิ่งเลยเหรอ
เออ
หนึ่งชั่วโมงลด
นี่วิ่งเลยว่ะ
หนึ่งชั่วโมงลดพุงเลยค่ะ
ตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยเมื่อยขาละด้วยหวาน ไม่ธรรมดาด้วยเนี่ย ไหนแล้วบอมไปไหนแล้ว โอ้นี่ไม่ธรรมดาว่ะหวาน อันนี้เหนื่อยว่ะ
อ้าวตอนนี้พ่อหมูกำลังออกกำลังกาย ลดพุงพ่อหมูสู้สู้พ่อหมูลดพุงพ่อหมูสู้สู้สามสิบกิโลจงลง
โอ้ยเหนื่อย
แค่นั้นไม่ลงนะพ่อ
โอ้เหนื่อยพอได้ว่ะ โอ้ยไม่ไหวเหนื่อย
พ่อลองมาเล่นตัวนี้ดูสิ
ดูไอ้ป้อมหน่อยวะไอ้ป้อมอยู่แม่มันไปเรื่อยนั่นแหละ คืออะไร
อืม
โอ้โห
ตัวนี้เหมือนจะผอมนะพ่อ
อะไร
ตัวนี้เหมือนจะผอมเหมือนจะทำให้ผอมได้ พ่อก็ปั่นไปด้วยนั่นไปด้วยสิ มีสองอย่าง
ขวาง
หืม
ขวาง
ขวาง
เออ
<laughs>
ไม่ไหว ไป นี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้ไว้ทำอะไร
นี่เหรอไม่ผ่อน มันได้ประโยชน์อะไรวะ
<laughs>
ฮะ
ไม่รู้ ลองเล่นแล้วพ่อรู้สึกเมื่อยแขนไหม
ไม่
ไม่เมื่อย
รู้มาทำอะไรไม่รู้เลย เหนื่อยแล้วหมออย่าเล่นยาวอ่ะ ออกมา มาแล้ว
ลมกำลังเย็นเลย
มาหาตัวอยู่ไหนไหม
พ่อจ๋าอยู่นู่น
ไปแล้ว เอาหวานใส่ชุดเดินของเขาล่ะ ผมน่าต้นไม้พอไหม
ไปหาพ่อดิลูก อ้าว
ไปเดินเลยต้องหาแม่งเลย เดินเต็มที่ ที่วิ่งวนอย่างเดียวอ่ะวิ่งหาตัวแหละ มันไม่ได้เดิน เห็ดก็ขึ้นเลยแล้วฝนตกในเห็ดปวงแหละ